สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกและผู้ที่แวะเวียนเข้ามารับชมช่องเต่าภูเขา Channel ทุกท่านครับ ในคลิปนี้เราจะเดินทางไปเยี่ยมชมอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดลพบุรี ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงเคยไปและก็เคยได้ไปสัมผัสบรรยากาศที่นั่นมาแล้ว และก็หลายๆคนก็ยังไม่เคยไป หาดทรายเทียมอ่างซับเหล็กครับหาดทรายเทียมอ่างซับเหล็กสามารถที่จะตั้งหมุดเพื่อนำทางมาได้เลยนะครับ สถานที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับภูซับเหล็กและก็อ่างซับเหล็กของเราที่ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ ก็ใช้เวลาในการเดินทางจากอำเภอเมืองลพบุรีไม่ไม่ถึง สามสิบ นาทีก็มาถึงหาดทรายเทียมแล้วสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปนะครับ ก็ได้รับการปรับปรุงให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนในพื้นที่และก็นักท่องเที่ยวนะครับ มีสนามหญ้า มีศาลาให้นั่งพักผ่อน และยามเย็นก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ขายนะครับนำอาหารนำของทานเล่นมาขายให้กับนักท่องเที่ยว ก็ที่นำนับรวมดูเมื่อวานอยู่ประมาณที่ สิบเอ็ดหรือสิบสอง ล้านประมาณนี้นะครับราคาสินค้าก็ทั่วไปครับไม่แพง และนักท่องเที่ยวจะเยอะในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเวลาที่เหมาะสมที่จะมาพักผ่อนที่นี่นะครับ ก็จะเป็นเวลาประมาณสักสี่โมงครึ่งถึงสองทุ่ม บรรยากาศก็จะเย็นๆครับ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ปลายๆพื้นที่หาดทรายเทียมก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณสักสองไร่ได้ ปัจจุบันก็จะมีหญ้าขึ้นมาบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการบูรณะปรับปรุงให้เป็นหาดทรายจริงๆก็น่าจะสวยงามมากกว่านี้ บรรยากาศที่นี่นะครับ จุดขายก็คือสามารถที่จะมองเห็นอ่างซับเหล็กแล้วผ่านไปถึงเป็นภูเขานะครับ เป็นแบ็กกราวด์ให้ ก็เทือกเขาโดเขาเอราวัณเขาจินแลเรานี่นะครับ จุดที่ยังขาดอยู่นะครับในจุดนี้ถ้ามีก็คงจะดีไม่น้อยสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับก็คือ การให้บริการห้องน้ำห้องสุขา นะครับถ้ามีก็ จะดีมากๆในส่วนของพื้นที่นะครับก็มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา จากสถานที่อื่นจากจังหวัดอื่นนะครับก็มีมากางเต็นท์ที่นี่ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองด้วย แล้วก็สามารถที่จะไปกางเต็นท์จุดใกล้ๆก็คือภูซับเหล็กได้ห่างกันประมาณสักครึ่งกิโลได้นะครับ ชมบรรยากาศ หาดทรายเทียมอ่าง ซับเหล็กและบรรยากาศโดยรอบครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเต่าภูเขา Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ